นี่คือเว็บตูนเรื่องใหม่ที่จะมาครองใจสายบู๊และไม่ใช่แค่สายบู๊เรื่องนี้ครับครบรสทั้งแฟนตาซีโรแมนติก comedy บู๊ระห่ำครบสุดๆครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากเราสามารถเกิดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยและยังมี skill ติดตัวเรากลับมาอีกด้วย เราจะทำอะไรบนโลกใบนี้ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 1,000 วันนะครับ และวันนี้นะครับทุกคนครับเรามีแขกรับเชิญครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องสาวผมด้วยเลย เอาปรบมือเอามือวันนี้แขกรับเชิญ มาทำอะไรครับ
มาเป็นคนฟัง
ชาวเน็ตอ่ะ
สวยๆใช่มาเป็นชาวเน็ต
อ๋อเป็น นั่งฟังรีวิว
แมนมานั่งสวยๆให้แบบให้อยู่ในเฟรมบ้าง
เอาแค่นั้น
อยากออกช่องอยากออกช่องอยากดัง
<laughs> อยากดังวะนะเอาละครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บตูนนะครับผมเป็นเรื่องใหม่ล่าสุดที่ผมค่อนข้างชอบที่สุดนะครับให้กับทุกคนได้รับชมและรับฟังกันนะครับว่ากันตามตรงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างตรงกับ taste แล้วก็ตรงกับจริตในการอ่านเว็บตูนของผมมากๆนะครับไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับการบู๊สุดในการใช้พลังนะใช้มานาใช้เวทมนต์ระเบิดบึ้มบั่มไม่ใช่แค่นั้นนะครับลายเส้นการวาดทุกคนโดนใจมากๆแล้วก็ทำให้เราอ่านแล้วมันเข้าใจง่ายชวนให้น่าติดตามต่อด้วยเว็บตูนเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่นักรบพันละห่ำแค่ชื่อเรื่อง
เป็นนักรบเหรอ
เป็นนักรบอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เปิดภาพแรกมาเนี่ยด้วยสงครามระหว่าง2เผ่าพันธุ์นั่นก็คือเผ่าพันธุ์มนุษย์กับเผ่าพันธุ์ปีศาจที่สู้กันมาอย่างยาวนานมากๆมีซาก
อ่า
monster เนี่ยเยอะมากๆเยอะขนาดที่สามารถเอามากองเป็นภูเขาได้เลยแล้วก็บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยทะเลเพลิงของการทำสงครามไฟลุกบุบบับบุบบับบุบบับและในสงครามครั้งนี้มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยถูกฆ่าตายพวกที่อ่อนแอก็ถูกดูดพลังวิญญาณแล้วก็ถูกแทรกแซงด้วยพลังของปีศาจทำให้กลายเป็น
อ่า แบบแบบ
monster จนทำให้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวและเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มต่อต้านที่ยังคงกัดฟันต่อสู้กับเผ่าปีศาจตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้พูดมาขนาดนี้นี่คือการเปิดตัวพระเอก
อ่า
<laughs> เปิดมาก็คือดราม่าแล้วพระเอกคือเหลืออยู่คนสุดท้ายบนโลกนอกนั้นปีศาจเต็มไปหมดเลยพระเอกค่อนข้างหล่อมากหน้าเกาหลีแบบที่น้องชอบเลยผมสีขาวใส่ชุดเกราะสีดำถือดาบที่แบบปักไว้กับพื้นเท่ๆเลยแต่ว่าสภาพเนี่ยคือโรยดินมากๆเพราะถูกดาบแทงอยู่ซึ่งพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าเซเฟอร์เป็นชายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดามนุษย์ทั้งหมดบนโลกใบนี้และคู่ต่อสู้ที่ทำให้พระเอกที่ว่าแข็งแกร่งมากๆเนี่ยตกอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ก็คือเทพปีศาจทาทารอสมันสู้กับเทพ
เออ มนุษย์สู้กับเทพ
มนุษย์สู้ มนุษย์สู้กับเทพก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงสภาพรอแร่ได้เทพปีศาจทาทารอสเนี่ยก็ยังเป็นราชาของเหล่าปีศาจทั้งมวลซึ่งเทพปีศาจทาทารอสเนี่ยได้เดินทางยึดครองแล้วก็ทำลายโลกมาแล้วกว่า10กว่าแห่งเป็นกิจวัตรประจำวันเลยคือแข็งแกร่งมากแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับเทพปีศาจได้แม้แต่สร้างรอยขีดข่วนบนใบหน้าแม้แต่เซนเดียวก็ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้เขามีรอยขีดข่วนได้คือมันเก่งมาก
อืม อ่า จะสู้ได้ไหมเนี่ย
ก็สู้ไม่ได้ไงจะตายแล้วแต่ด้วยการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆแล้วก็ยาวนานสุดๆทำให้เทพปีศาจทาทารอสเนี่ยรู้สึกถูกใจเซเฟอร์มากๆเขาก็เลยตัดสินใจยื่นข้อเสนอมอบชีวิตต่อไปให้กับเซเฟอร์โดยการให้เซเฟอร์เนี่ยมารับใช้เทพปีศาจโดยที่ออกเดินทางไปพิชิตทุกโลกด้วยกันด้วยพลังทั้งหมดที่ข้ามีและพลังของเจ้ามาร่วมมือไปด้วยกันยื่นมือมาอย่างนี้เลยเซเฟอร์ก็เลยแบบเฮ้ย ไม่เลวไม่
อ่ะ สู้กันมาเป็นปี
ในขณะที่บอกว่าไม่เลวเนี่ยในใจก็คิดอยู่ว่าเลวไหลแน่ๆนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเทพปีศาจเนี่ยแค่ต้องการเห็นใบหน้าอันน่าสมเพชของเซเฟอร์ที่จะอ้อนวอนร้องขอชีวิตแบบว่ารับฉันเถอะในสภาพที่แบบไม่สามารถสู้ต่อได้แต่แล้วเซเฟอร์ก็ยื่นมือ
เออ
เทพปีศาจก็อ้าวก็ยื่นมือไปรับพอยื่นมือจับกันเท่านั้นแหละมับประเด็นคือการรับข้อเสนอครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การจับแบบรับข้อเสนอเซเฟอร์มันดันจับจริงจังเลยเนี่ยมันจับแบบจับไม่ปล่อยเทพปีศาจก็เลยตกใจแบบเฮ้ยเดี๋ยวแค่รับข้อเสนอทำไมมึงต้องจับแน่นขนาดนี้เริ่มแปลกๆแล้วเซเฟอร์ก็เลยพูดว่าและนี่คือคำตอบของฉันเทพปีศาจ
เออ อ่า อ่า
ไปตายซะไอชาติชั่วเฮ้ยพร้อมกับชู fuck you ใส่ชูนิ้วคือ energy ไป อารมณ์อย่างนั้นเลย energy คือเดือดมากแล้วหน้าคือแบบ อย่างนั้นเลยแล้วหลังจากนั้นก็เกิดการระเบิดตุ้ม
ตก
บอกได้เลยว่าจากแรงระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยอานุภาพมันค่อนข้างแรงมากสามารถระเบิดภูเขาได้เลยรวมถึงการระเบิดแบบเมืองทั้งเมืองให้หายได้แบบชิวๆคือมันแรงมากนี่ก็คือเป็นการใช้พลังเฮือกสุดท้ายของพระเอกในการระเบิดตัวเองเพื่อจะให้เทพปีศาจเนี่ยได้รับผลกระทบของการระเบิดครั้งนี้ไปด้วยแต่อย่างที่บอกเทพก็คือเทพไม่มีใครที่สามารถทำให้เกิดบาดแผลได้แม้แต่เซนเดียวไม่มีแต่ผลลัพธ์ในครั้งนี้แตกต่างออกไปในการระเบิดครั้งนี้ของพระเอกเนี่ยได้สร้างบาดแผลให้กับเทพปีศาจแล้วมันก็ไม่ใช่เพียงแค่เป็นบาดแผลธรรมดามันไม่ใช่แค่รอยขีดข่วนแต่มือข้างที่จับกับเซเฟอร์ขาด
อ่า อ่า โอ
<laughs>
้
คือมือแหว่งเลยเทพปีศาจก็เลยแบบ ฮะอะไรวะก็คืองงอ่ะงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลือดก็พุ่งปิดปิด ปิดเดี๋ยวก่อนเทพปีศาจก็เลยโกรธพระเอกแบบโกรธสุดๆก็เลยแบบไม่รู้จะลง
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ก็เลยเตะศพพระเอกแม่งจนศพแบบกระเด็นแหลกสลายเรียกได้ว่าคือแบบเต็มข้อมากและการต่อสู้ที่แสนยาวนานของเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าพันธุ์ปีศาจก็ได้จบลงโดยเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้สูญหายไปตลอดกาลเป็นการแพ้แบบที่น่าเศร้าที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นแบบนั้นถูกไหมก็คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกล้างบางแต่จู่ๆเซเฟอร์ก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในสภาพที่ไร้บาดแผลชุดทุกอย่างสมบูรณ์แบบเต็มยศดาบที่ถูกแทงอยู่ก็ไม่มีเซเฟอร์ก็เลยแบบคิดขึ้นมาในใจเฮ้
อ่า
ที่นี่ที่ไหนวะเราตายไปแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเขาก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็เลยมองไปรอบข้างแล้วก็ตกใจกับสถานที่ที่เขาอยู่เพราะว่าสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาได้เจอกับเทวรูปของเหล่าเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เนี่ยเคยกราบไหว้บูชาเขาก็เลยคิดในใจว่าหรือนี่จะเป็นวิหารเทพเขาก็เอ๊ะ
เออ
อาจจะไม่
ฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
หรือจริงๆแล้วที่นี่เป็นโลกหลังความตายเพราะว่าตายแล้วสุดท้ายก็คือต้องไปปรโลกเป็นวัฏจักรอยู่แล้วแต่จู่ๆก็มีตัวละครปริศนาปรากฏตัวขึ้นเป็นหญิงสาวที่แบบว่ารูปร่างหน้าตาแบบสวยงามเลยสวยงามแบบสวย
อืม
<laughs> ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับปีกสีขาวแบบฉบับของเทพนิยายออกจากประตูมิติที่โผล่ขึ้นกลางอากาศพร้อมกับพูดว่า ไม่ต้องตกใจไปค่ะคุณเซเฟอร์ข้าคือตัวแทนของเหล่าเทพเจ้าหญิงสาวคนนี้เขาคือทูตสวรรค์ระดับสูงมีชื่อว่าเมอร์เซเดสแล้วเขาก็ได้อธิบายให้กับเซเฟอร์ได้ฟังว่าท่านเนี่ยได้ตายไปแล้วตามขั้นตอนเนี่ยต้องถูกส่งไปโลกหลังความตายนั่นแหละแต่ว่าเหล่าเทพเจ้าเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากเทพเจ้าสูงสุดทั้ง3คนก็เลยตัดสินใจว่าจะส่งเซเฟอร์เนี่ยกลับไปยังอดีตเพื่อมอบโอกาสในการเปลี่ยนบทสรุปให้เผื่อว่าเซเฟอร์มันจะชนะแต่ว่าแน่นอนจะมีเพียงความทรงจำที่ยังเหมือนเดิมพวกความสามารถพวก
เออ
skill พวก mana หรือพลังอะไรต่างๆเนี่ยของเซเฟอร์เนี่ยจะไม่ได้กลับคืนไปบนโลกด้วยก็คือไปแต่ตัวและความทรงจำเซเฟอร์ก็เลยงงกับช็อกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวภายใต้ความรู้สึกงงๆแล้วก็ช็อกเนี่ยยังมีอีกหนึ่งความรู้สึกนั่นคือความรู้สึกโกรธแค้นเหล่าทวยเทพเพราะว่าในตอนที่ต่อสู้กับเผ่าปีศาจผู้คนเขาก็สวดภาวนาอ้อนวอนทวยเทพให้ช่วยปกปักรักษาแต่ทวยเทพก็ได้ทิ้งมนุษย์ไปคนบริสุทธิ์อะก็ต้องล้มตายเซเฟอร์ก็เลยรู้สึกแบบโกรธแค้นมากๆทูตสวรรค์ก็เลยพูดขึ้นมากับเซเฟอร์ว่าเหล่าทวยเทพเนี่ยรู้สึกเสียดายมากๆมนุษย์แบบเซเฟอร์เนี่ยหาตัวจับได้ยากมันควรค่าอย่างยิ่งแก่การรับชมเซเฟอร์ได้ยินประโยคนี้แบบเดี๋ยวการที่กูต่อสู้กับปีศาจมาตั้งนานเนี่ยมันควรค่าแก่การรับชมเหรอ
อืม ดูหนังอยู่ปะเนี่ย
คือเหมือนแบบเทพนั่งดูมนุษย์ต่อสู้กันก็เลยรู้สึกอ้าวสนุกดีโอ้ไอ้นี้บู๊โหดว่ะอ่ะสู้กันต่อดิ
เออ
เอ้ยเฮ้ยมันแพ้ว่ะเอาใหม่เกิดใหม่ดิเอาลงไปสู้ใหม่คือเซเฟอร์มันรู้สึกงี้มันก็เลยแบบฉันเป็นของเล่นเหรอจากโกรธอยู่แล้วที่เทพทิ้งมนุษย์ไปก็เลยยิ่งโกรธขึ้นไปอีกก็เลยปล่อยพลังรุนแรงแบบแสกหน้าทูตสวรรค์ไปแบบ
เออ
ชุดใหญ่อะเป็นพี่พี่ได้ยินแบบนี้พี่ก็โกรธนะกูสู้แทบตายแค่อยากจะอยู่รอดแต่พอเห็นกูสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบสนุกก็โกรธนะ
ใช่
แต่ก็ยังว่าเทพก็คือเทพปล่อยพลังออกไปแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้แถมยังถูกหยุดด้วยฝ่าตีน
อืม
<laughs> อารมณ์แบบนั้นเลยทูตสวรรค์เขาก็เลยได้อธิบายต่อให้เซเฟอร์ฟังใหม่ว่าที่เทพเจ้าบอกว่าสนุกเนี่ยมีแค่ตัวพระเอกหรือตัวเซเฟอร์แค่เพียงคนเดียวเดิมทีเทพเจ้าไม่ได้สนใจมนุษย์เลยด้วยซ้ำและท่านต้องพิสูจน์ตัวเองถึงสิ่งที่ท่านจะได้รับของฟรีมันมีบนโลกซะที่ไหนแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเทพที่เรียกร้องมากกว่าเทพองค์อื่นๆที่ต้องการให้พระเอกเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งก็คงไม่พ้นใครที่ไหน นั่นก็คือเทพปีศาจทาทารอสเพราะว่าด้วยแรงแค้นจากการที่ทำให้เทพปีศาจทารอสมือด้วน
เออแรงแค้น
มันก็เลยโวยวายกับเหล่าทวยเทพให้ฟื้นคืนชีพพระเอกเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่จะให้พระเอกเนี่ยรับผิดชอบกับสิ่งที่พระเอกได้ทำลงไปนั่นก็คือทำให้เทพปีศาจมือด้วนว่าง่ายๆคือเขาก็ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้สถิติที่ไม่มีใครสามารถทำให้เขาเกิดบาดแผลได้ถูกทำลายมันทำให้เกิดความอับอายต่อตัวเทพปีศาจก็เลยแบบอยากที่จะสู้กับเซเฟอร์อีกครั้งเพื่อจบกับชัยชนะที่สมบูรณ์แบบพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยเอาได้จัดให้ตามคำขอแถมความแค้นส่วนตัวในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ต่อเทพทาทารอสยังมีต่อเหล่าทวยเทพทั้งหมดที่เหล่ามนุษย์ได้กราบไหว้อีกด้วยก็คืออยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
เออ
บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำก็เลยเก็บไว้ในใจว่าแบบ ได้ เดี๋ยวมึงเจอ
ได้จัดไป
เดี๋ยวมึงเจอหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกส่งตัวย้อนอดีตกลับมาอยู่บนโลกอีกครั้งหนึ่งแถมเหล่าทวยเทพเนี่ยก็ได้ให้ของขวัญกับพระเอกกลับมาอีกด้วยนั่นก็คือ skill ทั้งหมด9อย่างด้วยกัน
ได้เยอะจัง
ใช่ไหมแค่ได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งนี่ก็โชคดีแล้วในการได้กลับมาในครั้งนี้อย่างที่ทุกคนเข้าใจเป็นการกลับมาที่ได้ความทรงจำกลับคืนมาด้วยถือว่าโชคดีนะการได้ย้อนเวลากลับมาแล้วตัวเองยังมีความทรงจำเก่าหลงเหลืออยู่แบบรู้อนาคตไปแล้วอะเหมือนนอนได้ย้อนเวลากลับไปเรียนอยู่มัธยมอีกครั้งหนึ่งอะโอ้โหงั้นเทพเลยคือแบบรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้เลยว่าอนาคตเนี่ยหวย
อืม ฉันต้องได้อยู่ห้องกิฟต์บอกเลย
ใช่ไหมพี่แบบซื้อหวยตัวนี้กูถูกแน่นอนอะไรอย่างนั้นอะตอนปัจจุบันที่เขาย้อนมาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเนี่ยถูกวิหารเทพช่วยชีวิตเอาไว้ในตอนที่เขาเป็นนักผจญภัยแต่เขาดันไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาเลยต้องมาเป็นทาสของวิหารเทพโดยการทำงานใช้หนี้ด้วยการขุดเหมืองคืออย่างจนเลยถึงแม้จะเทพแค่ไหนจะเกิดมาพระเอกกูก็จนเลย
เออ เอ้าแล้วทาทารอนอ่ะมันมีความทรงจำไหม
อันนี้เราก็ต้องไปอ่านกันในเว็บตูน เมื่อได้กลับมาอยู่บนโลกอีกครั้งเซเฟอร์ก็เลยได้รีบไปหาที่ซ่อนตัวเพื่อตรวจเช็คกับ skill ที่ตัวเองได้รับมาและในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังยืนอึ้งกับ skill หัวหน้าทีมขุดเหมืองเดินมาพอดีมือนึงถืออุปกรณ์ขุดเหมืองอีกมือนึงถือแส้เอาไว้ลงโทษกับคนที่อู้งาน
อืม ทำไมไม่ยอมทำงาน
นั่นคือสิ่งที่หัวหน้าขุดเหมืองพูดมันอู้งานแน่ๆไอ้นี่อู้งานแน่ๆในจังหวะที่มันด่าและพร้อมกับฟาดแส้ไปด้วยนี่ก็คือเป็นจังหวะของการโชว์เทพพระเอกเลยคือคนปกติโดนแส้ระดับนั้นนะฟาดด้วยความเร็วระดับนั้นน่ะก็ต้องเจ็บแล้วแต่ไม่เซเฟอร์คือแบบคว้าแส้มามับ
เออ
ฮะนิ่ง <laughs> คือหยุดแล้วมันตลกตรงที่ทีมหัวหน้าขุดเหมืองไงอย่างที่บอกคือมันยืนช็อกยืนเงือบอยู่แบบ เดี๋ยวกูว่ากูก็ฟาดไปแห้งอยู่เด้ <laughs> กูว่ากูก็ฟาดไปแห้ง
ก็คือจือลือแท้ใครก็เจ็บแท้
จะกูถึกเองเนี่ยกูว่ากูก็ดิ้นเด้
ก็เซยแท้
มันก็เสยมันก็ยืนนิ่งแล้วพระเอกก็แบบว่าเอาแส้ที่แบบว่าตัวเองจับได้
เลย
คืนให้กับหัวหน้าขุดเหมืองช็อกอีกปะเนี่ยคืนให้ครับขอโทษด้วยครับจะกลับไปทำงานแล้วครับคืนอะไรแบบนั้น
คือ
ซึ่งเซเฟอร์เนี่ยก็ตระหนักได้ว่าทางเดียวที่เขาจะสามารถออกจากเหมืองแห่งนี้ได้และเป็นอิสระได้คือเขาก็ต้องรีบจ่ายค่าตัวของเขาเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดคือใช้หนี้ให้เร็วที่สุดถึงจะสามารถทำตามแผนต่างๆที่เขาตั้งใจไว้ได้เพื่อที่จะไปแก้แค้นกับไอ้เทพปีศาจนั้นได้แล้วก็เพื่ออันเทียนี่ช็อตนี้คือเปิดตัวนางเอกพี่คิดว่าคนนี้คือนางเอกแน่นอนเพราะว่าช็อตที่โผล่ขึ้นมาคือเซเฟอร์กำลังปกป้องอันแทอยู่แต่ว่าก็ไม่สามารถปกป้องนางเอกได้แล้วนางเอกก็ตายไปก่อน
อ่า ตุย
ก็เลยแบบตุยไปก่อนแล้วเซเฟอร์ก็พูดออกมาว่าครั้งนี้ฉันจะปกป้องเธอให้ได้นี่
เอ้ยนี่ไงข้อดีของการกลับมาเกิดใหม่
คลิกเลย ได้มาปกป้องเขาให้ได้ได้เปลี่ยนบทสรุปพี่ก็เลยนี่นางเอกแน่นอนและหลังจากนั้นแผนการต่อไปของเซเฟอร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับนั่นก็คือการบุกสู่รัง monster การเข้า dungeon นั่นเองเอ้ยมาแล้ว
มันอันนี้ไม่ออกมันต้องเลียก่อนต้องแบบต้องมีน้ำ
อ๋อ ก็ต้องเลีย
แตะน้ำลายก่อน
นี่ไง <laughs> เออจริงว่ะ หลังจากนั้นเซเฟอร์ก็ได้เดินทางไปสำรวจเหมืองพร้อมกับทีมสำรวจอีก3คนและใน3คนนี้ในความทรงจำเก่าของเซเฟอร์เนี่ยเซเฟอร์จำได้ว่า3คนนี้ใน dungeon ที่กำลังจะเดินไปในครั้งนี้จะมี2คนที่ตายทำให้เขาเนี่ยนึกออกได้ว่าเขาจะสามารถใช้ประโยชน์ยังไงกับไอ้พวก3คนนี้ เมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยเดาได้เลยว่าไอ้3ตัวนี้นี่หลอกใช้พระเอกแน่นอนพระเอกถึงรู้สึกว่าต้องใช้ประโยชน์จากไอ้พวกเนี้ยคือต้องชิงใช้ประโยชน์จากไอ้3ตัวนี้ก่อนที่มันจะใช้ประโยชน์จากพระเอกหลังจากที่ทีมสำรวจทีมนี้ได้เริ่มทำการสำรวจมันก็เจอกับ
เออ
monster ที่ฆ่าง่ายตายง่ายหัวหน้าทีมสำรวจก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือว่า เราจะเคลียร์ dungeon นี้กันเลยหลังจากนั้นทีมก็เริ่มวางแผนการโจมตี monster โดยที่อีก2คนจากทีมสำรวจเนี่ยไม่รู้เลยว่าแผนของการเคลียร์ dungeon ในครั้งนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากพระเอก เรียกได้ว่าเป็นแผนของการล่อซื้อซึ่งเซเฟอร์เนี่ยก็ได้บอกวิธีในการกำจัด monster แบบง่ายๆให้กับหัวหน้าทีมได้รู้และทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปตามแผนจนทำให้ทีมสำรวจเนี่ยเกิดความรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะเคลียร์
อืม
dungeon นี้ได้จริงๆการล่อซื้อเนี่ยสำเร็จหัวหน้าทีมสำรวจเนี่ยก็เลยรู้สึกแบบ
เออ
ถูกใจพระเอกขึ้นมาเอ้ยไอ้นี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันเลยว่ะหากว่าฉันไปบอกกับหัวหน้าแผนกบุคคลแค่คำเดียวด้วยสิทธิ์ของหัวหน้าที่ฉันมีแล้วก็สามารถที่จะย้ายไอ้คนเนี้ยพ่อหนุ่มคนเนี้ย เข้าไปอยู่ในทีมล่าได้ทันที
เสียงนี้เลยเหรอ
เสียงนี้เลยแค่ฉันพูดประโยคเดียวแกก็ได้เข้าเมืองแล้วอะไรอย่างนั้นนะระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจจุดสุดท้ายอยู่หนึ่งในทีมสำรวจก็ได้พบเข้ากับซากกองกระดูกที่กระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดเลยแล้วทีมสำรวจก็เลยเข้าไปค้นอ่ะก็หยิบขึ้นมาดูแล้วก็แบบเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นกระดูกของสัตว์ป่านะไม่สิโครงกระดูกนี้มันคุ้นๆ เหมือนเพิ่งจะยังไม่ทันจะได้พูดประโยคสุดท้ายแบบสิ่งที่ตัวเองนึกออกจู่ๆก็มีมือยาวๆโผล่มาจากมุมมืดคว้าตัวมับเข้าให้แล้วก็โยนทุ่มลงกับพื้นปับทีมสำรวจนั้นก็กระเด็นไปกระแทกกับอีกฝั่งหนึ่งของดันเจียนคือดังแบบอักใครเห็นก็ว่าตาย
เออ
ไม่ตาย ใค
<laughs>
รเห็นก็ว่าตาย
แล้วตายไหม
ไม่ต้องพูดไม่ตายใครเห็นก็ว่าตาย
ไม่ตาย
ตายเลยครับโอ้ เซเฟอร์นั้นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นี่คือแบบแต้มบุญเก่าจากความทรงจำในอดีตเมื่อ10 ปีที่แล้วได้มาหวนขึ้นมาว่าอ๋อการมาถ้ำครั้งนี้กูเจอกับมันแน่นอนซึ่งไอ้ monster ที่เซเฟอร์กำลังต่อสู้ด้วยอยู่เนี่ยมันมีขนาดตัวที่ใหญ่มากแล้วก็มีหางที่แหลมคมน้ำลายไหลท่วมปากด้วยความหิวกระหาย monster ตัวนี้มีชื่อว่า Predator ครับหลังจากนั้นครับนี่แหละฮะทุกคนครับช่วงเวลาที่พ่อพระเอกของเราเนี่ยจะได้ออกโรงกันแล้วได้เวลาของฮีโร่ และฉากบูก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับเปิดฉากด้วย Predator เนี่ยตะโกนแหกปากใส่เซเฟอร์ ด้วย skill พระเอกการแหกปากครั้งนี้ไม่สามารถทำอะไรกับเซเฟอร์ได้แต่สามารถทำอะไรกับไอ้หัวหน้าทีมสำรวจได้ส่งผลให้ไอ้หัวหน้าทีมสำรวจเนี่ยเกิดอาการเป็นอัมพาตไม่สามารถขยับได้จากความกลัวแต่ในระหว่างที่หัวหน้าทีมเป็นอัมพาตจากความกลัวอยู่เนี่ยก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแบบ คล่องแคล่วจากเซเฟอร์หลบได้ทุกดอกบอกได้เลยว่ากระจอกไม่โดนเลยสักนิดของจอกวะของจอกวะ
ไม่ <laughs>
และหลังจากนั้นเซเฟอร์ก็เลยแบบว่าสวนกลับด้วยหอกที่ยืมมาจากหัวหน้าทีมแทงเข้าไปที่กลางลำตัวอย่างจังปักปักปักจากนั้นเซเฟอร์ก็เลยได้หยิบของออกมาจากห้วงมิติพิศวงของที่หยิบออกมามันคือขวดแก้วที่เต็มไปด้วยพิษรุนแรงมาก72ชนิดแบบแรงจัดเลยแล้วหลังจากนั้นเซเฟอร์ก็สาดพิษที่อยู่ในขวดแก้วเนี้ยลงไปบนปลายหอกเอาหอกอาบยาพิษอะเป็นสูตรการต่อสู้ที่เขาได้รับจากเพื่อนเก่าก่อนที่เขาจะตายเมื่อมันเข้าไปสู่ในร่างกายของปีศาจแล้วเนี่ยพิษเนี่ยมันจะทำให้อวัยวะทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายถูกทำลายและแน่นอนเซเฟอร์ก็ได้ใช้หอกอาบยาพิษเนี่ยแทงเข้าไปในร่างกายของ
เออ
Predator ปักปักปักด้วยขนาดตัวที่ใหญ่มากของ Predator เนี่ยพิษก็จะกระจายไปทั่วร่างกายภายใน3นาทีแล้วในจังหวะที่แบบว่ากำลังต่อสู้แบบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่เนี่ยจังหวะที่ Predator มันกำลังแบบอ้าปากมาเพื่อที่จะไปงาบคอเซเฟอร์เซเฟอร์ก็เลยล้วงขวดยาพิษมาอีกขวดและโยนเข้าปากแม่ง จาก 2 นาที ตอนนี้กลายเป็นเหลือ 1 นาทีแล้ว หลังจากนั้นก็ได้จังหวะที่ Predator มันอ่อนแอลง เขาก็เลยเกาะหาง
เออ
Predator เนี่ยลอยขึ้นไปบนส่วนหัวของ Predator แล้วก็ใช้หอกแทงเข้าไปในดวงตา ปักเข้าให้ แค่แทงเข้าไป 1 ครั้งเนี่ยก็ยังไม่พอที่จะสามารถทำให้ไอ้ Predator เนี่ยมันอ่อนแอลงได้หางของ
อืม
Predator ก็แบบเหวี่ยงมาแล้วก็ฟาดเข้ากับเซเฟอร์โดยตรง แต่ไม่โดนเซเฟอร์ เซเฟอร์หลบได้ ไปโดนหอก หอกก็เลยแบบหักเป็น 2 ท่อน แล้วก็กระเด็นขึ้นฟ้า เซเฟอร์ก็เลยแบบมอง แล้วก็คว้าหอกที่หักเป็น 2 ท่อน ทิ่มเข้าไปอีกตาหนึ่งปักและในที่สุดพลังของ Predator จากการโจมตีทั้งหมดของเซเฟอร์เนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเซเฟอร์ก็เลยไม่รอช้ากับโอกาสที่เขาแบบสร้างขึ้นมา เขาก็เลยรวบรวม mana ทั้งหมดที่เขามีอยู่เนี่ยไปที่กำปั้นมือขวาชูสุดแขนเลยรวบรวมแบบ หลังจากนั้นก็แบบอัดเข้าไปกลางหัวของ Predator ปังเต็มหลอดเรียกได้ว่าเป็นท่าของการตอกเสาเข็มจบอย่างสง่างามด้วย skill สุดเท่ของพระเอกเรา Predator
เบิร์น
ตุย <laughs> ตุยเย่และการต่อสู้ทั้งหมดก็จบลงภาพของหัวหน้าทีมที่ได้เห็นหลังจากพ้นอาการอัมพาตทำให้เขาคิดได้ว่าไอ้คนที่เราตั้งใจจะหลอกใช้เนี่ยที่มันพยายามทำตัวให้ตัวเองดูดีในสายตาของฉันเนี่ยเพื่อที่จะให้ฉันเนี่ยได้เสนอชื่อมันให้กับทีมล่าเนี่ยฮะ
เย่ เออ
ฉันคิดผิดแต่แท้จริงแล้วสถานะของเขาคือคนขุดเหมืองมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าออก dungeon ได้ตามใจชอบเขาเลยต้องการให้ฉันเนี่ยเป็นใบเบิกทางเพื่อที่จะให้เขาได้เข้า dungeon ได้นี่เองนี่คือสิ่งที่หัวหน้าทีมมันได้ตระหนักได้และเซเฟอร์ก็พูดขึ้นมาว่า God นี่ชื่อของหัวหน้าทีมมาคุยกันหน่อยดีไหมและนี่คือเรื่องราวของเว็บตูนเกิดใหม่นักรบพันละห่ำปรบมือครับผม
อ่า
นะค้างเลย
อยากรู้เลยเนี่ยว่าจะคุยอะไรกัน
ก็ต้องไปติดตามต่อยังเหลืออีกหลายปริศนาหลายเรื่องราวที่เรายังไม่รู้เลยนะอย่างที่บอกครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากๆกับเว็บตูนเรื่องนี้เพราะว่าค่อนข้างถูกจริตกับการอ่านสไตล์การเล่าเรื่องเนื้อเรื่องการเกิดใหม่ที่ไม่ใช่แค่เกิดใหม่แล้วได้พลังแล้วเทพเลยไม่ใช่อันนี้มันเป็นการแบบว่าต้องพิสูจน์ตัวเองต่อสู้กับความคิดต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองแล้วก็การล้างแค้นไม่ใช่แค่การต่อสู้กับปีศาจแหละแต่มันเป็นการต่อสู้กับเทพเจ้าด้วยหลังจากนั้น
เออ
ผมก็เลยรู้สึกแบบชอบมากๆน่าติดตามสุดๆแล้วนอนนะชอบอะไรยังไง
ก็คิดตามไปจนถึงแบบว่า skill ต่อไปจะเป็น skill อะไรแล้วจะคุยอะไรต่อตัวพระเอกมันจะเอาพลังเนี้ยไปจัดการกับเทพยังไงแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เจอกับพัฒนา
เนื้อเรื่อง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเนื้อเรื่องที่ทั้งตัวผมเองก็ประทับใจแล้วก็น้องสาวผมประทับใจเรามาพูดถึงตัว character กันบ้าง character ที่เราชอบส่วนตัวของผมเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นพ่อเซเฟอร์พระเอกของเรา look หล่อเท่โอปป้ากวนตีนเบาๆจังหวะที่แบบจับแส้ของหัวหน้าทีมขุดเหมืองแล้วก็ทำหน้าแบบ นี่มันช้า
ขิงเหรอ
นี่มันช้าไปนี่ยังไม่ถึงฉากที่แบบเขาต้องเจอกับอันแทนะคนที่พี่คิดว่ามันเป็นนางเอกถ้าได้เจอเนี่ยโอ้ยต้องดิ้นกันพรากแน่นอนไม่อยากจะคิดเลยแล้วนอนน่ะชอบ character ของตัวละครตัวไหนมากที่สุด
ทาทารอส
เทพปีศาจทาทารอส
เออ ชอบความแบบว่าแค้นแล้วแบบต้องเอาไอ้คนนี้มาเกิดใหม่ให้ได้เพราะว่าฉันแค้นฉันต้องแก้แค้นแต่ก็ไม่รู้ว่าพอย้อนกลับไปแล้วอะความทรงจำตอนนั้นจะมีไหม
อันเนี้ยน่าสนใจหรือว่าตอนกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งคือแขนจะอยู่ไหม
เออเพราะว่า แค้นอาจจะยังอยู่แต่ว่าความทรงจำอาจจะยังมีอยู่ไหมเพราะว่านางเป็นคนสนับสนุนให้พระเอกอะมาเกิดใหม่
ก็เป็นไปได้ว่าตัวเทพทาทารอสเองก็จะถูกย้อนเวลาเหมือนกันก็เป็นไปได้
เออ
ไม่รู้เพราะนั้น
ไม่รู้
ก็ต้องไปติดตามเรื่องราวกันต่อไปนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้แล้วที่ LINE WEBTOON เท่านั้นนะครับทุกคนย้ำว่าเท่านั้นและสามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง App Store และ Google Play นะครับหรือจิ้มได้ที่ลิงก์ข้างล่าง description นี้ได้เลยนะครับจริงๆเราอยากเห็นคนที่อ่านแล้วมาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะว่าเป็นยังไงบ้างชอบ character ของใครอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้อยากอ่านมากๆเราอยากรู้ว่าแบบคนที่อินอย่างเราอินอย่างเงี้ยจะมีใครที่อินแล้วมาพูดคุยกับเราบ้าง
เออ
และสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับและการรีวิวเว็บตูนในครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย